ครับคลิปนี้เราก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้เราก็อยู่ที่อู่ส.วัชรชัยการช่างนะครับ อยู่ที่หูลิงอำเภอชนบทนะครับตำบลวังแสงประมาณนี้นะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับช่างก็ บอกหมดเปลือกคลิปนี้กับการเตรียมพื้นผิวกว่าจะเงาแล้วมันทำไมมันถึงด้านมันจะเงาได้เพราะอะไรประมาณนี้ ก็ราคาที่ผมสอบถามช่างก็คือถ้าอาบน้ำรถเก๋งทั้งคันเกี่ยวไหมครับว่าช่างว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ รถเก๋งมันมีไซส์เนาะ
ก็ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วไม่เกี่ยวก็คือเหมาไปเลยว่าถ้ารถเก๋งอาบน้ำก็ประมาณหมื่นเท่าไหร่นะ
15,000ครับ
15,000รอประมาณขอเวลาหน่อยเดือนนึง
ไม่เกินเดือน
ไม่เกินเดือนก็คือรับรถได้เลยแล้วถ้าเป็นกระบะครับช่าง
ก็ ราคา ไม่แตกต่างกัน15,000ถึง18,000นั่นแหละครับ
15,000 ถึง 18,000ถือว่าไม่แพงนะในการอาบน้ำแล้วสีคุณภาพสีประมาณนี้เลยเนาะ ก็เงาเขาเรียกว่า เงาตาแตก
ครับ อันนี้ขัดยังไม่ได้ขัด
อันนี้คือ
ยังไม่เคลือบเงาอีกทีหนึ่ง
ยังไม่เคลือบเงาอันนี้คือขั้นตอนอันนี้คือเพิ่งขัดหยาบ
เพิ่งขัดหยาบเขาเรียกขัดหยาบครับขัดหยาบ
อันนี้ขัดหยาบอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้แต่งกระดาษทรายไว้ยังไม่ได้ขัด
อันนี้อ๋ออันนี้คือเรียกว่ารูปกระดาษทรายบางๆ
รูปกระดาษทรายบางๆแล้วก็เราพ่นสีออกมานี่มันจะมีฝุ่นเม็ดฝุ่นเม็ดอะไรนี้แล้วก็แต่งกระดาษทรายให้เม็ดฝุ่นมันหายก่อนแล้วก็มาขัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือง่ายๆพื้นผิวอ่ะมันจะมาประมาณขอดูตรงนั้นได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้นะ ก็คือหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยเนาะมันเป็นอันนี้คือหลังคาเนาะตัวหลังคาที่มันตัดออกมา
ครับครับ
ก็มาถึงเสร็จปุ๊บ เอาเราไม่เรียกว่าถึงชั้นเหล็กเนาะเราเรียกว่าเอาแค่อาบน้ำก็คือเราก็กระดาษทรายลูบ
ก็รูปกระดาษทราย
ลูบออกมาปุ๊บมันก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนแรกเนาะ
ขัดให้เนียนนะครับขัดให้เนียน
ขัดให้เนียนเพราะฉะนั้นเนี่ยในการขัดให้เนียนของเราเนี่ยก็คือต้องรื้อเบาะรื้อทุกอย่างออกหมดเลยหรือปะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อ๋อเพราะว่ามันภายนอกอย่างเดียว
มันภายนอกภายนอกภายนอก
ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้พลิกกระดอง
ครับผม
พลิกกระดองก็ยุ่งยากกว่านั้นหน่อย
ก็ราคาอีกราคาหนึ่ง
ก็ อีกราคาหนึ่งเพราะมันหลาย step ในการทั้งตัดผุ
ครับ ครับ ไอ้พวกนั้นก็คือต้อง
นู่นนี่นั่น
ผุ มาเยอะๆเลยจะได้รื้อหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ทั้งเบาะทั้งผ้าปูพื้นพรมปูพื้นอะไรเราต้องเอาออกหมดถ้าผุ
ไหนๆทำแล้ว ประมาณนี้ก็คือสำหรับรถโบราณที่สำหรับเก็บ สำหรับสายปั้นสายเก็บประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ยังมีคุณค่าทางจิตใจก็อ่ะพลิกกระดองไปประมาณนี้แต่เราของเราก็แค่ไม่ต้องรื้อออก
ครับ
ก็ไม่ช้ำตัวรถข้างในด้วย
ครับครับไม่ช้ำครับ
ประมาณนี้ออกมาประมาณนี้อ่ะมาถึงเสร็จปุ๊บ ก็มาดูขั้นตอนต่อมาพอเราได้พื้นผิวตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาโซนตรงนี้จะเป็นโซนพ่นเลยใช่ไหมครับช่าง
ครับผมครับครับครับ
ก่อนโซนพ่นก็ต้องมาเตรียมสีโป๊
ถ้าเราต้องเช็คพื้นงานผิวงานก่อนเราต้องเช็คชิ้นงานก่อนว่า
ใช่ไหม เช็คชิ้นงานก่อน สมมติมาเป็นอย่างนี้
มีบุบมี
ผมขอดู
บุบมีอะไรไหม
มาดูชิ้นงานก่อน
ถ้ามีบุบมีอะไรมาเราก็ต้องขัดตรงที่บุบก่อน โป๊สีก่อน
อ๋อโป๊บางๆนิดนึง
โป๊บางๆนิดนึงตรงที่บุบ
ฮะ
ก็คือแล้วทีนี้เราก็จะขัดกระดาษทรายทั้งชิ้น
อ๋อ
แล้วก็ขัดให้เนียนขัดคือไม่ให้มีความเงาหลงเหลืออยู่เลย ถ้ามีความเงาหลงเหลืออยู่นี่ก็คือสีจะไม่ติด
ไม่ติด
ไม่เกาะสีจะหลุดร่อนออก
อ๋อก็คือคล้ายๆกับว่า แทบโป๊บางๆนิดนึง
ครับ
นิดเดียวสำหรับรอยบุบอะไรอย่างนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอขัดสีตัวนี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะประมาณ
เราก็จะพ่นถ้านั่นจริงๆแล้วก็ ขัดเสร็จแล้วก็จะพ่นรองพื้น
อ๋อขัดเสร็จปุ๊บพ่นรองพื้นอีก
พ่นรองพื้น
อันนี้คือที่เราขัดแล้วใช่ไหมช่าง
อันนี้ก็คือรูป
รูปก่อน
เขาเรียกลูบน้ำไว้
ลูบน้ำไว้แต่ว่ายังไม่ลึกเท่าไหร่
ยังอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียด
อ๋ออันนี้สุดท้ายแล้ว
ครับ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วก็
หลายขั้นตอน
มันเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดประมาณ1,500
โอ้โหคือแบบ
ละเอียดยิบ
ยิบเลยอ่ะ 1,500
ครับเพราะว่าถ้าเวลาเราขัดเงา
อ่าฮะ
เราขัดเคลือบเงาอย่างนี้เราขัดสีอย่างนี้ มันจะได้ไม่มีรอยกระดาษทรายลงเหลือไง
อ๋อ
ถ้าเราใช้เบอร์
อ่า
100 320
โอ้เห็น
600เนี่ยขัดยังไงก็ไม่หายต้องได้พ่นใหม่อย่างเดียว
เห็นไปจอดตากแดดก็เป็นคลื่นเลยแหละรู้ว่า
ครับ
รอยช่างกันเลยทีเดียว
ครับ
โอ้มันก็ยุ่งยากประมาณกี่ขั้นตอนช่างกว่าจะประมาณสวยออกมาสวยเลย
เก็บโป๊หนึ่งเก็บโป๊
เก็บโป๊สี
สองพ่นพื้น
พ่นพื้น
พ่นรองพื้นเสร็จก็มาลูบน้ำ
ลูบน้ำ
ลงสีจริงเขาเรียกลงสีจริง
แล้วก็ลงสีจริง
แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ทับ
แล้วเคลือบแลกเกอร์ทับ
ครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาขัดสี
ขัดสีเงา
ครับผม
ประมาณ6ขั้นตอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำสีเนี่ยก็อย่าว่ามันแพงนะอย่าไปต่อราคาช่างเยอะนะเพราะว่าทุกอาชีพมันต้องมีต้นทุนเนาะแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็เนี่ยต้นทุนมันไม่เท่ากันเนาะบางที่อาจจะอู่ใหญ่อู่เล็ก แต่อันนี้ช่างอยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียวทำกับแฟนนะครับทำกับแฟน
อยู่คนเดียว ก็อยู่อ๋อทำกับแฟนสองคนก็คือว่าช่วยกันประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคเลยแบบว่าผ่านมาก คือผมเข้ามาตอนนั้นน่ะ ผมเข้ามารอบแรก ผมเห็นรถกระบะส่งงานไปละเรียบร้อย สีแดงเนาะ
ครับ
ก็ส่งไปแล้วเรียบร้อยนี้ผมเข้ามาก็เห็นงานเดี๋ยวขอไปดูชิ้นรถใหญ่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปดูว่า อันนี้คือฝากระโปรงอย่างเดียว
ครับผม
อันนี้มาดูตัวรถ ซึ่งงานออกมาแล้วมันจะประมาณนี้ อันนี้คือทำเสร็จไปแล้วครึ่งนึง
พ่นสีเสร็จรอขัดสี
อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ
พ่นเสร็จแล้วครับ
พ่นเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลือแต่ว่ารอ
เคลือบสี
ขัดเคลือบสี อันนี้สีเดิมมันเป็นสีบอลทองไหม
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เจ้าของอยากกลับสีรถ
มาเปลี่ยน
เขาเรียกว่า สีเดิมมันเบื่อละ
ครับ
เจ้าของเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องในการกลับสีบางคนอาจจะกลัวเพราะกลับสีรถมันยุ่งยากอย่างที่คิดไหมอะไรเงี้ย ที่จริงมันก็ไม่ยุ่งยากนะ
ครับ
แต่ขอให้เรามีใจรักแล้วก็มีเวลาทิ้งรถหน่อย แสดงว่าเจ้าของเนี่ยไม่ใช่เจ้าของ ไม่ได้มีรถคันเดียวแน่เลยเพราะเขาต้องมีเวลาทิ้งรถไว้
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้ ก็ถือว่ากันชนหน้าเนียนมากนะในความคิดช่างเนี่ย อันไหนทำยากที่สุดระหว่างงานไฟเบอร์กับงานที่เป็นเหล็ก
มันก็พอๆกันนะครับความยากง่ายมันก็พอๆกัน
ไม่มีอะไรยากง่ายพอๆกันเลย
ไม่มีอะไรยากง่ายครับผมครับผม
แต่ว่าขนาดไฟเบอร์ยังโอ้ยสีกลมกลืนนะ
ครับครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจับหน่อยนะ นี่คือเสร็จแล้วนะเนี่ย
ครับพ่นเสร็จยังไม่ได้ขัด
นี่ยังไม่ได้ขัดนี่ขัดนี่เงานะนี่เหมือนประกายเจอแดดแล้วประกายมุกด้วยนะ
ครับใช่ครับมุกครับ
ประกายอย่างนี้ราคาเท่ากันไหมครับ
ราคาก็เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยเนียนนะเนียนเนียนเลยเนี่ยงานชิ้นเดียวกันเลยตัวรถก็คือราคาก็ไม่แพง ก็15,000ถึง18,000ก็ไม่แพงเฮ้ยแล้วเก็บสี เนียนด้วย ประสบการณ์ช่างกับที่เปิดตรงนี้มา8 ปีเนาะ
ครับ
8 ปี
แต่
รับเบ็ด
ทำมาจริงๆอ่ะ20
ท
กว่าปีแล้ว
ำจริงๆมา20 กว่าปีแล้วที่กรุงเทพ
มาจากไทยใช่ใช่ใช่
ก็ย้ายมาอยู่บ้านเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไปแล้วทีนี้ จบงานไปกี่คันแล้วครับกับที่บ้านเรา
โอ้เป็นร้อยแล้ว
จะร้อยแล้ว
7-8 ปีนี่เป็นร้อยแล้ว
7-8 ปีเป็นร้อยก็มา ใช้บริการกันได้นะก็อันนี้มีรถช่างเองด้วยที่ใช้
รถผมคันนู้น
อ๋อรถคันนู้นอันนี้รถ
นี่รถลูกค้าครับมาซ่อม
ลูกค้า ก็รถลูกค้าเป็นของเขาประมูลมาแน่เลย
ไม่ใช่ครับรถกรมประมงครับ
อ๋อต่อทะเบียนอะไรเรียบร้อย
รถกรมประมง
ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค ก็มารู้สึกว่าช่วงกระบะท้ายมั้ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทำสี
คันโน้นชนคันนี้
อ๋อ
คันโน้น
มาด้วยกัน
ชนคันนี้
ก็คือ
มาด้วยกัน
คล้ายๆกับว่าถ้าสมมุติเขายังมีประกันกันอยู่อ่ะเขาก็เคลมกันไปให้เรียบร้อย
ใช่ใช่ครับใช่
ก็ต่างคนต่างเคลมกันเรียบร้อย
ครับ
ทีนี้ไม่แน่ใจว่ามีประกันกันหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีก็เลยอ่ะ ก็เลยคุยกันแล้วก็ตกลงกันก็อ่ะมาด้วยกัน คันนี้มาชนคันนี้
ครับ
อ๋อ
ใช่
ประมาณนี้แต่ว่าคันนี้ใกล้เสร็จก่อน
คันนี้ ทำคันนี้ให้ทำรถคู่กรณีให้เขาก่อน
คู่กรณีก่อน
อันนั้นรถ
อันนั้นลูกค้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันไป
ลูกค้า ครับ ไปว่ากันเอาเป็นทีละคันไป
ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในระดับ โอ้ประมาณหนึ่งแล้วทีนี้เรามาถึงคุณภาพของ สีที่เราใช้เราบอกได้ไหมว่าใช้ประมาณ
สี
สีประมาณไหน
สี กึ่งแห้งช้าครับ
ก็คือ
สี 2K สี 2K พูดง่ายๆใช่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 สี 2K
สี 2K กึ่งแห้งช้า ซึ่งมันจะไม่ใช่ที่เราไปพ่นแท็กซี่ที่มันแห้งไวนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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 
ไม่ใช่นะนั้นแท็กซี่มันทำไมถึงวันเดียวชนแล้วอีกวันลุกขึ้นขับได้เพราะว่าเขาใช้สีแห้งไว
ครับ
ประมาณนี้อันนี้สีแห้งช้า หน้าตาเป็นยังไงเอ่ยนี่ประมาณนั้นปะ
ไม่ใช่ครับสี
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอดูหน้าตาหน่อย โอ้ยไม่ แต่ก่อนดูหน้าตามันก็จะมีตัวนี้สำหรับที่ขัด เป็นตัวนี้เลยยี่ห้อนี้ แล้วก็ที่ขัดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำยาเริ่มต้นอย่างเงี้ยช่างที่ขัดอย่างนี้กี่บาทครับ
น้ำยาตัวนี้ป๋อง180 บาท
180รถหนึ่งคันก็ใช้กี่กระป๋องในการขัด
ใช้ สองกระป๋อง
สองกระป๋องคือหมดเลยเรียบร้อย
หมดเลยครับ
ถ้าสมมติผมไม่เอารถผมมาอาบน้ำผมเอามาขัดอย่างเดียวก็ได้
ได้ครับ
ก็คือเงาเลยอะเงาลบ
ใช่ครับ
ขนแมวนู่นนี่นั่นไปเลย
ใช่ครับใช่
ประมาณนี้ก็คิดค่าเท่าไหร่ค่าขัดอย่างเดียวเราอยาก
2,000ถึง2,500
ขัดอย่างเดียว 2,000 ถึง 2,500คือเงาอ่ะ
เพราะว่า
ทิ้งรถวันเดียวก็เสร็จมั้ง
ขี้ไคลเยอะก็ต้องเพิ่มหน่อย ถ้ารถขี้ไคลไม่เยอะ
รถที่ใครไปเยอะนี่เราไปดูเรื่องสีกันสีหน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาสีที่เขาใช้เฮ้ยยี่ห้อดีนะนิปปอนนิปปอนด้วยนะ มาดูอันนี้ช่างเขาบอกว่าให้ความรู้บอกว่าไม่กักเลยนะครับ อันนี้
ทุกมันเป็นสี
มาถึง
สี 2K
สี 2K เลย step แรก
ทุกอย่าง
สีรองพื้น
สีรองพื้นครับ
อันนี้
ถ้าเป็นสีแห้งไวมันจะไม่มี hard
ไม่มี hard
อันนี้ก็คือสี 2K มันจะจำเป็นต้องมี hard
อือฮึ
เพราะแล้วคุณภาพมันจะแข็งกว่าสีเหมือนไม่มี hard ทั่วไป
อ๋อยึดติดชิ้นงานได้เยอะกว่า ทนสะเก็ดหินเวลากระเด็นโดน
ยึดติดีแล้วก็สีจริงที่เราพ่นทับไปเนี่ยก็จะเกาะกับสีรองพื้นได้ดี
เพราะฉะนั้นเรื่องสีโป๊อะเราว่าเราก็ข้ามไปเพราะว่าเราไม่เน้นตรงนี้เราเน้นรองพื้นเนาะเพราะเราเน้นอาบน้ำสีโป๊เรื่อง มันมีเกรดหลายเกรดของสีโป๊ทั้งเป็นกิโลเราเป็นพันก็มีทั้งนิดๆหน่อยๆในการถูกมันก็มีประมาณนี้เราก็ข้ามไปตรงนั้นอ่ะเรามาถึงตรงนี้ พอสีขาวเสร็จปุ๊บรองพื้นแล้วก็มาตัวนี้
มา
มาตัวไหนต่อ
ตัวสี
ตัวแม่สี ส่วนใหญ่ที่บ้านเราฮิต ฮิตสีอะไรกันเลย
หมายถึง
รถส่วนใหญ่ที่ทำออกไปจากที่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เขาฮิตสีแดงวัยรุ่นหรือว่าสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทั่วไปทั่วไปทั่วไป
อ๋อก็คือมีทั่วไปเลย
ส่วนมากก็เน้นเดิม
อ๋อ
สีเดิมๆๆ
เน้นเน้นเดิมมากกว่า
สีที่ออกมาจากบริษัท
ก็คือไม่ต้องแจ้งขนส่งอะไรให้ยุ่งยาก
นานๆจะมีมารถพวกดีแม็กรุ่นเก่ามาทำเป็นสี All New ฟ้า All New ตัวนี้
แล้วก็
เพิ่งทำออกไปบ้านห้วยไผ่อะ
เดี๋ยวแวะไปดูอยู่ห้วยไผ่คันหนึ่ง
ห้วยไผ่
แล้วก็มีคันนี้ อันนี้เนาะปึ๊บ
มา
มาถึงรองพื้น
พื้นแล้วก็มาสี แล้วก็เคลือบเคลียร์ทับหน้า
อ๋อ ก็คือเป็นสี อันนี้คือสีแดงปะ
ครับผม
สีแดงสมมุติ แดงนึกออกแดงเก่าของไอ้ตัวกระบะคันนั้นเลือดหมูหน่อย
ครับ
เลือดหมูหน่อยก็จะเป็นตัวนี้หน่อยไม่แดงนกแก้วไม่แดงสดประมาณนี้ แล้วก็มาถึงก็เป็นสี
เคลียร์
เคลียร์ให้มันเงา
ให้มันเงา
ให้มันเงาให้มันอยู่ติดทน
ใช่ครับ
ระยะเวลาก็
เงาไม่เงาก็อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นเลยฉ่ำไม่ฉ่ำของสี
ครับ ก็คือ
ก็
ทำไม่ฉ่ำก็คืออยู่ที่การพ่นด้วย
การพ่นด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเทคนิคการพ่นเราก็พ่นเหมือนกับตัวนั้น ใช่ไหมช่าง
เราก็จะ
ใช้ airbrush ปะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับใช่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 นี่ก็คือในชุดนี้
Airbrush อ๋อเป็นชุดของมันเลย
อันนี้สีนี่เคลียร์ต่างหาก อันนี้รองพื้นต่างหาก
แยกกันรองพื้น
ครับผม ไม่ใช้ร่วมกัน
เคลียร์ แล้วก็นี้ก็คือไม่ใช้ร่วมกัน
ครับผมอันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือนี่รองพื้นอันนี้สี
อ่าฮะ
จริงอ่ะสีตัวรถ
สีจริง
แล้วก็เคลียร์จะเป็นตัวนี้
ก็ใช้ตัวนี้ล้างทุกครั้งในการที่จะทำ
ล้างทุกครั้งครับล้างทุกครั้ง
ผลงานใหม่เพราะนั้นเนี่ย ก็ไม่เพี้ยน ยกเว้นไอ้สีมาสด้า2สีแดงอะที่มันทำยาก ซึ่งมันในการผสมสีอะมันจะยาก
ดูแล้วไม่ยากนะ ตอนผมไปศึกษากับ
ไปศึกษาก่อน
ไปร้านสีมาเขาบอกว่าง่ายนิดเดียว
ถ้าเรา
รู้ขั้นตอนแล้วง่ายนิดเดียว
ดูขั้นตอนแล้วง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทีนี้ราคาเริ่มต้นของสีเนี่ย ก็เป็นกระป๋องเลยเนาะ
ครับ
รถ1คันครับช่างใช้สีเท่าไหร่
ก็ลิตรละ800อันนี้มัน4 ลิตรนะครับทั้งคันนี่ก็คือใช้4
อ๋อ
ลิตร
4 ลิตรก็คือถังหนึ่งเลยเหรอ
นี่ครับแกลลอนนี่4 ลิตร
4 ลิตรรถคันหนึ่งใช้อันนี้เลยเหรอ
ครับ ใช่ครับใช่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 
อ๋อก็
ใช่
3,200
ใช่ครับเฉพาะสี
เฉพาะสี 3,200 แล้ว อันนี้อีก
ลงพื้นนี่ชุดละ800
800ก็คือใช้หมดเนี่ย
ครับอันนั้นก็800
อันนี้ก็800ที่เหลือก็ค่าฝีมือ
ครับครับ
ค่าแรงค่าครูแล้วทีนี้ก็คร่าวๆเนาะประมาณนี้
มันมีอีกหลายอย่างพวกทินเนอร์กระดาษกาวกระดาษทรายกระดาษหนังสือพิมพ์
เมา กระดาษกาว ที่เราต้องใช้ในการที่เก็บงานไม่ให้ไปเปิดพวก
ครับ พูด ง่ายๆ 15,000 เนี่ยครึ่งต่อครึ่งอ่ะลงทุนอ่ะ
ยาง ใช่ใช่ ประมาณนี้ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ใช่ว่าเหลือ 15,000 เต็มๆมันไม่ใช่ไม่ใช่
ง่ายๆไม่ใช่ที่แบบว่าน้องๆจะมาเอาสีสเปรย์กระป๋องละ80แล้วมาพ่นชิ้นงานอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันไม่ได้เนาะมันไม่ได้ประมาณนี้
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้ไม่ได้
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกินไปโหช่างให้ความรู้ดีมาก เดี๋ยวให้ช่างทิ้งเบอร์ติดต่อหน่อยเผื่อใครสนใจจะทำรถต้องโทรจองคิวไหม
ครับก็ไม่ต้องถึงขนาดจองคิวครับครับผมก็089-212-6127ครับ
ไม่ต้องจองคิว ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงใต้ข้อความให้ทีหนึ่งช่างชื่อช่างนายก็ติดต่อช่างนายได้โดยตรงเลยก็คือเข้ามาคุย
ครับ ช่างนายครับผม ช่างนายช่างนาย ครับผม
step ก่อนว่าอยากจะทำประมาณไหนปรึกษาได้ประมาณนี้
ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้ปรึกษาได้ปรึกษาได้
ก็มีทุกอย่างวิ่งอะไรให้ด้วยนู่นนี่นั่นครบ
ได้ครับได้ทุกอย่างทุกอย่างครับทุกอย่าง
ประมาณนี้ ทุกอย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถ ประมาณนี้ก็ไม่ต้องไปไกลอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ไม่รวยก็สวยได้ครับ
ครับผมราคาจับต้องได้ครับยังไงก็ขอบคุณช่างนายมากครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมได้ ครับผม ครับครับครับ